สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ เราก็มาดูการทำอะไรคะ
หมกหน่อไม
หมกหน่อ้ไม้ค่ะ วันนี้ น้าสาวจะทำหมกหน่อไม้นะคะนี่ค่ะหน่อไม้
หมกหน่อไม้ให้ลูก
อันนี้คือหน่อไม้อะไรคะ
กิมซุง
หน่อไม้คิมซุงนะคะ คือ ช่วงนี้ก็ถามว่ามีหน่อไม้ไหมก็มีอยู่แต่ว่าของน้าสาวจะมีหน่อไม้แบบเนี้ยหน่อไม้คิมซุงเยอะนะคะ
ต้มแล้ว เออกิมซุง
แกปลูกไว้ด้วย แล้วก็ตรงข้างบ้านของ ส้มด้วย เนี่ยก็มาดูกรรมวิธีการทำ หมกหน่อไม้นะคะ แต่ถ้าจะทำใส่ หมูสามชั้น ก็อร่อยอะค่ะ
นี่หมกหน่อไม้
ก็เนี่ยนะคะที่ว่า
ธรรมดา
แม่แม่ FC อยากจะให้ถ่ายให้ส้มถ่ายให้ดูว่า คนที่ทอผ้าก็คนนี้แหละค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ แกไม่ค่อยมีเวลาอยู่บ้าน อันนี้คือเป็นส
ลูกชายี
อะไรคะ
ลูกชายแกมา
เป็นสีอะไรอะ
สี สีสี
สีชมพูปะ
คนละสีโชโอรส
สีโอรส เปิดไฟได้ไหมอะ
เปิดได้
เปิดให้หน่อยสิ
ตรงมุมแคมนะ
ตรงไหนอะ
ตรงแคมนะแล้วใช่ไหม
นี่บอก
แคมสิ
เนี่ยค่ะ เนาะ เนี่ยแหละค่ะ เขาเรียกว่าสีโอรสค่ะ เนี่ย สนใจทักมาได้เลยนะคะ ตรงเมนแห้งของส้มเนาะ แต่ว่า ของอาจจะไม่ได้อย่างที่แม่แม่ พี่ๆป้าๆน้าๆสั่งนะคะ คืออาจจะแบบว่าสนใจส้มอะไรอย่างเงี้ย อยากให้น้าก็ทำแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นแบบนี้
สั่งได้
คือราคามันก็คือจะต่างกันนะคะ คืออันนี้คือการ
สั่งได้ก็จะ
ทอกี่ ใช้เท้ากระตุกเอาค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ เนี่ย สีเขาเรียกว่าสีโอรส จะมีช่วงนั้นแกจะทอเป็นสี
คาม
อะไรนะ
สีผ้าคาม
สีผ้าครามค่ะ เนี่ย
ขอ
อันนี้ก็คือจะไปส่งศูนย์ศิลปา
เอา
ทางนี้นะเด้อชื่อนั่นตั้งแปลนเปียกนี่นะ
ชีพอะค่ะ เนี่ยค่ะ
ให้มันเช็ดเอาไอ้พวกเดี๋ยวจะแปะ
แก จะใช้เท้าที่ว่า
จะปิ้นนอกเลย
กระตุกเอาอะค่ะ
ปีนอกไปกระดอ
ก็เป็นกระตุกแบบเนี้ย เนี่ยแหละค่ะ พวกวัยกลางคนเขาจะแบบว่าทอพงทอผ้า เขาไม่ชอบไปแสมแพมแบบ อย่างนั้นอย่างไงอย่างนี้แหละ ถามว่าอยากจะโปรโมทไหม ช่วงนั้นก็คือได้แต่ ทอไปให้ศูนย์ศิลปาชีพอะค่ะ เนี่ยก็เหมือนว่าฝากขายอะ อันนี้เป็นลายตะขอ ถ้าส้มจำไม่ผิดเนาะ สีก็จะสวยค่ะ เนี่ย เป็นผ้าอะไรอะ
ผ้าหมี่
ผ้าหมี่
จะเรียกว่าผ้ามัดหมี่
คือแกจะทำพวก ทอเองอะไรเองมัดเองอะไรเองหมดอะค่ะ เนี่ย สงสัยแกก็เพิ่งทอ เพราะว่าได้ถึงเม็ดหรือยังอะ
ถึง2 เม็ดแล้ว
2 เม็ดแล้ว ก็เนี่ยแหละค่ะ
ได้หนึ่งผืนแล้ว
เดี๋ยวเราก็มาดู แกทำ วันนี้หลานชายก็มาค่ะแกมาแล้วก็อาจจะกลับแล้ว
หมกหน่อไม้ พรุ่งนี้ไปฝาก
นี่แกก็ทำหมกหน่อไม้ ไปฝาก เนี่ยแหละค่ะเรามาดูกรรมวิธี
ฝากให้ลูกชายกับ
แต่ส้มก็มาขอส่วนบุญด้วยค่ะ อยากเคยทำนะคะเคยทำครั้งหนึ่งแต่ก็ถามว่าอร่อยไหมก็เคยเอามาให้น้าสาวเขาชิมมาค่ะช่วงนั้นมีน้องไผ่ มาหัดให้ทำ ก็ถามว่าอร่อยไหมมันก็ ไม่รู้อ่ะ
พอกินได้
ก็บางคนเขาก็บอกว่าเค็ม เนี่ยแหละค่ะ
เกลือเด่นออกมา
เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวส้มจะลองไอ้นี่ลองดู
มันเลยต่ำอันนี้นะ
<laughs>
ต่ำมันนั่งแน่นเสื้อปูน
แกลอง นั่งกับ หลงรองเท้ากันด้วยนะคะส้มก็เอะใจว่ารองเท้าทำไมคู่เล็กเล็กนานแล้วส้มก็เหมือนแบบเฮ้ยทำไมรองเท้ามันหดได้เหรอ ที่ไหนได้นางเอามาค่ะ ช่วงนั้นไปเมาท์มอยกันบ่อย เนี่ยแหละค่ะ ก็อย่าดราม่ากันนะคะว่าทำแบบนั้นแบบนี้ก็คือเราทำแบบวิถีชาวบ้านให้ดูว่าการทำ หมกหน่อไม้เนาะ ของแบบสมัยโบราณแล้วก็สะพันเขาเคยเอ็ดเพนหรือว่าแกงหน่อไม้เพนหรือว่าแถวบ้าน บ้านเนาะเฮาเอ็ดนะแกงเขาเรียกว่าเพอว่า
แกงข้าวเบือ
แกงข้าวเบือ ที่ว่าสมัยโบราณเขาแกงน่ะนะ
แกงข้าวเบือแกงแจ่วแกงเปลือแล้วแต่ใดนะ
แกงที่ว่าแกงหน่อไม้แต่เขาไม่แม้นว่าฮ้องแกงหน่อไม้ได้สมัยโบราณนะ
แกงหน่อไม้ เขาฮ้องว่านี่เด้อ
แกงเพนหรือว่า
เขากันเคยฮ้องแกงหน่อไม้
ค่อยๆถามยายกลมอยู่สมัยเขายายกลมเป็นเด็กน้อยแล้วเขาเรียกว่าแกงเผือว่า
จักอันนี้จัก
ค่อยๆถามเขายายกลมอยู่ห้าลุ้นแม่เท่าก็น่าจะฮู้จัก ลุ้นเจ้าก็น่าจะฮู้จักเฮ้ย
ไม่รู้จักอ่ะไม่จักว่าแต่แกง
จักแกงเพนหรือมันจะเป็นแกงหน่อไม้เฮานี่แหละแกงข้าวบือบ่
แกงข้าวเบือกันก็หาก็หูมือ แกงข้าวเบือน่ะ แกงข้าวเบือน่ะแกงเสื้อผักเน่าเสื้อผักสะแงะนี่แกงธรรมดาน่ะแกงข้าวเบือ
แกงข้าวบือ
ข้าวเบือนี่ข้าว แส
กะ นี่แหละจ้ะ กะเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะก็ขออนุญาตว่าผู้ไทยเด้อจ้าเพราะว่าเว้าไทยก็มาหลายคลิปแล้วนั่นน่ะก็พยายามนอนอยู่เปก็เอ๊ะคลิปไปจักสิเฮ็ดหยังจ้าก็เลย ลาวก็บ่ค่อยอยู่เรือนน่ะนะก็ที่แรกว่าสิมาไลฟ์สดตอนที่ว่าเราตำหูอะนะคือเบิ่งนะจ้า บางคนเขาก็ส้มโอทำไมไม่ไปดูตรงที่น้าสาวเขาทอผ้าทออะไรอย่างเงี้ยเนี่ย กับคนนี้แหละจ้าที่ว่า
แกไม่ค่อยอยู่
แกไม่ค่อยอยู่แกไปเป็นค่ะ มอหา
ทำพืชผักสวนครัวอะไรเยอะแยะ
จะคอยมาแอบขโมยตลอดนะคะเพราะว่ามันจะติดใกล้ๆบ้าน เนี่ยแหละค่ะ อันนี้ก็คือจะโขลกพริก อันนี้ก็หน่อไม้กิมซุง ก็ต้องโขลกด้วยเนาะ หน่อไม้น่ะเนาะ ต้องตำแม่นบ่
โขลกทุกอย่าง
ก็ได้ผักสะแงะ แล้วก็ยานางแม่นบ่
นั่นน่ะยานางกับข้าวแช่นั่นแล้ว
อ๋อ ข้าวเบือนี่นะบ่
แม่น ข้าวเบือ
โอ้ แล้วก็ตำเสื้อเดียว นี่ค่ะ จะเห็นได้สมมุติว่าหมูสามชั้นแห้งละแซ่บเนาะ
ก็ไม่เคยซื้อดอก ซื้อเท่าแกง หมูสามชั้นนะ
แล้วก็เฮิงแล้วซะยังปรุงนี่นะ
ตำอันนี้แล้ว แล้ว
ก็พอแล้วล่ะมา
ยานางตำคือปลาแดก บ่จะคือยังมีปลาแดกยังมีมา ยังมีเละนี่ แล้วก็เอานุ่มอันนี้มาร่วมเดียวล่ะ ก่อนจะเอาลง
โอ้ แล้วก็คั้นแล้วก็หมกบ่
เออ แล้วก็เอามาตำรวมเดียว สุกแน่แล้วก็ห่อแล้วก็นึ่งก็เรียบร้อย อันนี้เห็นโขลกแล้ว แล้วก็คือแล้ว
สักมื้อแล้วจ้าจะหาโอกาสมานั่งไลฟ์สด แล้วก็เฮ้อเพิ่นน่ะทอตำหุ่ง
ก้นมันแล้ว
เออ ก้นมันอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
ก้นมัน
เอารถจกเอาแล้วบ่
จกแล้ว
เสร็จแล้ว
มื้ออื่นไปตัดหูขึ้นรถ
พอคนแล้ว
มีท่านพ่อแล้ว
เออ สา เดี๋ยวมื้ออื่น กะมื้ออื่นกะสิไปเอ็ดคลิปก้นมันเนาะ แต่ถ้าเห็นมีตื่นสาย เพราะว่าตอนนั้นก็ว่าเราไปรับจ้างเอ้ยถอนนะจ้า ก็ไปรับจ้างแล้ว ทีนี้เพิ่นพัดบ้านกกอกพัดออก 8 โมงครึ่ง
เอ้า โอ้ 2 โมงซะ เขาก็ออก 8 โมงครึ่งแล้วมันเนาะ
9 โมงบ้านเฮา
อุ้ย มีแต่เก่าเด้อ กัน 8 โมงตรงพุ้น ตะนอม เจ้าเอ๋ย
แล้วเว้าเพิ่นเหลือกับคนขี้คร้านเนาะจ้า
เออ
นี่ เพิ่นก็เริ่มปรุง อันนี้เริ่มปรุงแล้วบ่
ยังไม่ได้อันนี้
ก็หลายคนก็เคยเอ็ด เคยเอ็ดแล้วเนาะจ้า เขาเรียกว่าหมกหน่อไม้เนาะ
หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้ แต่ว่าเห็นสมมุติว่ามื้อนั้นน่ะ ส้มก็เคยได้กินอันเสื้อหมูสามชั้นน่ะจ้ะ ก็รู้สึกว่าโค่หน่อไม้นี่แหละ มีแม่นหมกเด้ โค่หน่อไม้ โค่หน่อไม้คล้ายๆ ซุปน่ะนะสะพัน
โค่ โค่ซุป
นี่จ้ะ
อันนี้ก็ผักสะแงะ
กะตำเฮาเดียวเนาะ
ตำเฮาเดียว
ตำเฮาเดียวก็ค่อยมาคลุกๆๆๆเนาะ
ตำเฮาแล้วก็มาตำเฮาหน่อไม้ ปลาแดกผงชูรสผลึกชื่อนี้เลย
กะโอเคเนาะจ้า เดี๋ยวถ้าไง เดี๋ยวไว้คลิปหน้า เดี๋ยวส้มจะมาไลฟ์สด เพิ่นทอผ้า
เว้าคือว่า เอ็ดอันนี้แล้วก็บ่ แล้วก็โขลกเฮาเดียว แล้วก็หมก
นี่
ห่อหมก
ถามว่าแซ่บบ่ ก็จัก ยังไม่เคยซิม กินได้บ่ก็พอปานกลางจ้า
แซ่บ ยังไม่ได้สูง
ก็ยังละมาขอเซิร์ฟๆกินนำเพิ่นอยู่ แต่ว่าก็เคยกินนะคะ ถามว่าเอ็ดเป็นบ่ กะ
เป็น
ถูๆ ไถๆ วิ ถูๆ ไถๆ แต่ถามว่าแซ่บบ่ กะน่าจะแซ่บนะ ถ้าส้มเอ็ดกะ
เออ เสื้อเกลือผงชูรส เสื้อปลาแดก
ก็พยายามจะหัดนะจ้ะ ก็แบบ โอเคจ้ะ คลิปนี้ก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้านั่นเลิกอะ เพิ่นทอผ้าทอผะเหลือเสร็จ เดี๋ยวว่าส้มก็จะขออนุญาตเพิ่นนะมานั่งไลฟ์สดอยู่นี่ แต่ถามว่าได้คนสนใจหลายอยู่บ่ ก็ได้อยู่นะจ้ะ แต่ว่าถามว่าสั่งปุ๊บได้ปั๊บบ่ มันก็บ่ได้นะจ้ะ แต่ว่ามันก็สิมีแบบว่า หนูเคยถ่ายไว้ เออ แล้วมีเอื้อยคนหนึ่งน่ะ เคยอยากจะได้รูปตัวนี้ ผ้าถุง แต่เดี๋ยวหนูก็จะโพสต์ชุมชนให้นะจ๊ะว่า ผ้าของเพิ่นที่ว่าส้มเคยเล็งๆๆ ไว้ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเพิ่นได้โอกาสนะ เพิ่นจะมาทอหื้อเบิ่ง แต่ว่าเห็นว่า เออ ส้มพี่อยากได้ตัวนั้นตัวนี้นะ ก็ขอเวลาหน่อยเด้อจ้า มีแม่นว่าแล้วได้ปุ๊บเลยเห็นหน้าเพิ่นทอนะ แต่ต้องสั่งมา แต่เห็นสมมุติว่าจะได้เลย เพิ่นก็ได้แบบหื้อเบิ่งอยู่ เป็นผ้าถุงนะจ๊ะ
อันที่ยัง
อันที่ยังเนาะ เดี๋ยวถ้านั่นเลย เดี๋ยวถ้าส้มมื้อนั้นน่ะ ที่ว่าเพิ่นทอ เดี๋ยวส้มจะหื้อเพิ่นน่ะรื้อออกมาหื้อ แล้วก็ส้มจะไลฟ์สดไปนำ แล้วก็ไผสนใจหรืออีหยังนี่ก็เนาะ ก็แบบว่าสั่งได้เลยนะ ก็ซอยลาวโปรโมทนะจ๊ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะจ้า บ๊ายบายค่ะ